รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเสือคิม Channel นะวันนี้เรามาที่เกมยิงปลาภาค4เกมเดิมของเราเลยนะทุกคนนะ มาวันนี้เรามามีทุนอยู่ที่ 2,000 อ่ะ 2,000 นิดๆแล้วกันเนาะทุกคน มาดูกันว่ามันจะได้ แค่ไหนหรือมันจะ ปัง ปังไหมก็ปังแหละมาดูกัน เปิดมาเราก็ขอยิงนางเงือกเลย แตกไหมวะ ไม่แตกไม่แตกทุกคนไม่ใช่ของเรา อ่ะตัวนี้เราเป็นไง ไม่ใช่เราอยู่แล้วทุกคน อ่ะ ไหนดูซิ จะได้ไหม โอ้ โอ้ ไม่หยุดนะวันนี้เราจะต้องได้ นางเงือกกับเขาบ้าง คนอื่นเขาได้หมดแล้วเนาะ เอ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันนี้เล่นเบ็ด20นะทุกคนเผื่อทุกคนแบบว่า ไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้บอกนะจอมันก็ไม่เห็นด้วยเพราะมันตัดมาตรงนี้นะ มา สวยอยู่สวยอยู่ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาทางเราแล้วทุกคน สวยอยู่สวยอยู่ไปต่อไปต่อ ปล่อยไหลเลยนะทุกคน ถ้ามันแตกฉ่ำแตกบ่อยแล้วเนี่ยเราปล่อยแม่งไหลเลย เอา อย่าบอกนะจะเปลี่ยนด่าน โอ้ เปลี่ยนด่านจริงด้วยโถ เอามาด่านนี้ สงสัยด่านเมื่อกี้มันเอื้อให้คนอื่นมากเกินเรามาดูกันว่าด่านใหม่มันจะต้องเอื้อให้เราบ้างนะ แบบ เอ้ยเปิดมาก็สวยเลย เลือกเล็งดีๆหามุมที่เหมาะแล้วปล่อยไปเลยทุกคน หรือว่าเราควรเพิ่มเบ็ดตรงนี้ สักหน่อยหนึ่ง ไม่ เอาไว้ก่อน ทุนเราไม่ได้เยอะเนาะ มีแค่ 2,000 เอง นะ ไอ้นี่ยิงไอ้นี่แตกได้ไง อ้าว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  อ้าว แย่งแย่ง เอาตัวนี้ก็ได้โถ มาดูดิว่าได้เท่าไหร่ โอ้420ทุกคน อุไม่ไหว อุเวอร์ ไปต่อนะ แตกดีจริงเว้ยแต่ว่า มันไม่ได้ของเราไง งงเหมือนกัน ไปกันต่อ นะ อย่าได้ยังนะทุกคนอย่าได้ยังใส่ให้มันจบ ใส่ให้มันแตกใส่จนกว่ามันจะแตกนะทุกคน เอ้ย เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละมาแล้วมาแล้วมังกรแดง โอ้ เนี่ยแหละเนี่ยแหละ สวยสวยสวย ไหนดูซิมังกรแตกมังกรแดงแตกเขาได้กันเท่าไหร่วะ ถึงหมื่นไหม เอ้ย สวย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  เลิศ14,000สวย สวย สวยสวยสวย เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยพอทุกคนดูนะมันได้เยอะใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะมีประกาศ แล้วชื่อเราก็จะไปลอยอยู่เก๋ๆแบบว่าแบบเลิศ แบบไม่ได้ตั้งใจอวดนะแต่พอดียิงแตกก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ตัวนี้ก็ ปัง โอ้ คอม อาจจะแหลกนิดหน่อยนะทุกคนขอโทษด้วยขออภัยกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ป๋าไอ้นี่ก็ไม่แผ่วไม่แผ่ว 3,100สวยอยู่อ้าว ไปต่อนะทุกคน ตอนนี้กำไรเราก็เดินหน้ามาแล้วเราเริ่มด้วยทุนอยู่ที่ 2,000 บาทตอนนี้ 3,200 แล้วนะ แบบสวยๆ ตอนแรกเกือบจะขาดทุนแล้วอ๋อโอเคตีตื้นขึ้นมาได้ อย่างสง่างาม สุดปัง โอ้ชอบแย่งโอ้ยนั่นไงโดนแย่งอีกแล้วโดนแย่งอีกแล้ว โดนแย่งอีกแล้ว มา เอาตัวนี้ก็ได้ เริ่มเลยขอสวยๆ เอามา สวยนะ อันนี้เกมนี้เล่นเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะถ้าหากใครอายุไม่ ยังไม่ถึง18ปีเนี่ยก็ควรที่จะได้รับคำแนะนำจากบุคคลที่มีอายุมากกว่านะ เอ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ อย่างงั้น ก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ก็สวยอยู่ 3,400 อุ้ย ดอกนี้ จังหวะมันจะแตกง่ายมันก็แตกง่ายเนาะทุกคน สวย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 ได้35กำไร 1,500 สวยอยู่ เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยดีไหม จะแตกไหม จะถึง 4,000 ไหมทุกคนทุกคนว่าจะถึง 4,000 ป่ะกำไร เราว่า ก็ยากอยู่นะ แล้วมันเริ่มไม่แตกแล้วด้วยเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะ ไม่ อ่ะ ช่างมันละกันเอาอีกหน่อยละกัน นะ เพราะว่าอันนี้เล่นเพื่อความบันเทิงนะทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสกับกำไรขาดทุนมากเอ้ยเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสกับกำไรขาดทุนมากเพราะว่า อันนี้เล่นให้ดูเฉยๆเป็นการสาธิต นะแต่ว่าถ้าใครเล่นจริงจังเนี่ยจะเอากำไรเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าได้กำไรระดับหนึ่งแล้วถึงที่ ความพึงพอใจแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปถอนเลยนะ เอาเท่านี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะทุกคนแล้วก็ถ้าหากต้องการให้เล่นเกมอะไรเนี่ยหรือว่าถูกใจอะไรหรือว่าคอมเมนต์อะไรเนี่ยคอมเมนต์ล่างคลิปได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ